ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มผมจะมานำเสนอเรื่องแผนภูมิควบคุมนะครับ หมายถึงแผนภูมิที่ใช้เพื่อตรวจสอบค่าของตัวแปรนะครับ ที่ต้องการควบคุมคุณภาพ ว่าเกิดความผันแปรเกินจากขอบเขตที่กำหนดไว้ให้หรือไม่นะครับ ซึ่งหากพบว่าเกิดจะถ้าเกินจากขอบเขตที่กำหนดไว้ ผู้วิเคราะห์จะต้องหาสาเหตุของความผันของความแปรผันนะครับ และดำเนินการแก้ไขก่อนที่จะเกิดความเสียหายขึ้นกับผลิตภัณฑ์กับผลิตภัณฑ์นะครับ ซึ่งแผนภูมิควบคุมนั้นเป็นเครื่องมือทางสถิติที่ใช้ควบคุมคุณภาพ การผลิตมี สาม ขั้นตอนนะครับ ก็คือ หนึ่งนะครับ การควบคุมคุณภาพวัตถุดิบ หรือชิ้นส่วนที่ใช้ในการผลิตนะครับ สอง ก็คือการควบควบคุมคุณภาพระหว่างการผลิตการผลิตนะครับ สาม ก็คือการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ หรือสินค้าก่อนส่งออกจำหน่ายนะครับ โดยแผนแผนภูมิที่ใช้ควบคุมจะ ใช้ในขั้นตอนที่สอง ส่วนการสุ่มตัวอย่างเพื่อ การยอมรับจะใช้ขั้นตอนที่หนึ่งกับขั้นตอนที่สามนะครับ แผนภูมิควบคุมมีหลักการดังนี้นะครับ จากหลักการ ทางสถิติที่ว่าข้อมูลที่ได้จากกระบวนการผลิตมีการแจกแจงแบบปกตินะครับ จะมีพารามิเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องสองค่าคือค่าเฉลี่ยและค่า ส่วนเบี่ยง เบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ มีการกระจายรอบๆค่าเฉลี่ยช่วงบวก สาม เอส และ ลบ สาม เอส นะครับ ค่าความน่าจะเป็นจะเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าเจ็ดสี่ นะครับ ดังรูปภาพข้างล่างเลยนะครับ จะมี จะแสดงกราฟที่เป็นของการแจกแจงแบบปกตินะครับ ซึ่งจะมีสามเส้น หลักๆด้วยกันนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ เส้น ยู ซี แอล นะครับ หรือ Upper Control Limit Limit นะครับ คือ ขีดจำกัดควบคุมทางสูงครับ สอง ซี แอล ครับ Central Line นะครับ คือ เส้นแกนกลางครับ สาม คือ แอล ซี แอล นะครับ ว่า Lower Control Limit นะครับ คือ ขีดจำกัดควบคุมทางต่ำนะครับ ครับ จากกราฟนะครับ ถ้าจุดต่างๆ กระจายตัวอยู่ในขอบเขต ของขีดควบขีดจำกัดควบคุมทางสูงครับ และเขตควบขีดจำกัดควบคุมทางต่ำอย่างเสมอก็จะแสดงว่ากระบวนการผลิตอยู่ภายใต้การควบคุมนะครับ
ต่อไปคือสาเหตุของความผันแปรนะคะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยกระบวนการผลิตต่างๆ ถึงแม้ว่าเราจะทำการควบคุมหรือว่าผลิตเป็นอย่างดีแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความแบบแปรผันได้นะคะ อย่างเช่นในการผลิตนมกระป๋องสองกระป๋องเมื่อบรรจุใส่ภาชนะน้ำหนักที่ได้ของทั้งสองแล้วนะคะ อาจจะ ได้น้ำหนักที่ไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งความแปรผันที่เกิดขึ้นกับผลิตภัณฑ์นั้นมาจากสองประการนะคะ คือหนึ่งสาเหตุที่เป็นปกติวิสัยหรือสาเหตุโดยบังเอิญนะคะ เป็นความแปรผันที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญหรือจากสาเหตุ ตามธรรมชาตินะคะ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะคะ อย่างเช่นความชื้นอุณหภูมินะคะ หรือว่ากระแสไฟฟ้า สอง คือสาเหตุที่ระบุได้หรือว่ากำจัดได้นะคะ เป็นความผันแปรที่เกิดจากความผิดปกติ หรือความผิดพลาดนะคะ ความชำรุดของปัจจัยการผลิตต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพของสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ไม่ที่ไม่ใช่อ่าเป็นของธรรมชาติ เช่น การปฏิบัติของคนงานค่ะ ต่อไปคือการตีความแผนภูมินะคะ โดยปกติเมื่อได้แผนภูมิควบคุมแล้วก็จะทำการสุ่มตัวอย่างและทำการวัดผลนะคะ ถ้าผลของการลงจุดในแผนภูมิควบคุมทุกจุดการกระจายภายในเขต ควบคุมอย่างสุ่มคือรูปที่ได้จะไม่แน่นอนจะได้กระบวนการผลิตอยู่ในการควบคุมนะคะ แต่ถ้าอยู่ในรูปแบบใดในสี่ลักษณะนี้ ถือว่ากระบวนการผลิตอยู่นอกการควบคุมอย่างเช่นลักษณะที่หนึ่งนะคะ มีจุดใดจุดหนึ่งอยู่นอกขีดจำกัดควบคุมทางสูงหรือว่าทางต่ำนะคะ อย่างเช่นดังในรูปนะคะที่รูปแรกมีจุดอยู่เหนือ ยู ซี แอล นะคะ ลักษณะนี้ถือว่าการผลิตเนี่ยอยู่นอกการควบคุมค่ะ ต่อไปลักษณะที่สองนะคะ มีสองจุดติดต่ออยู่ใกล้ขีดจำกัดควบคุมทางสูงหรือว่าทางต่ำนะคะ โดยโดยในตัวอย่างในรูปนะคะ จะมีสองจุดอยู่ด้วยกัน ลักษณะนี้เนี่ยเราก็จะสามารถไม่ควบคุมได้ค่ะ ต่อไปลักษณะที่สามนะคะ คือมีจุดอย่างน้อยเจ็ดจุดติดกัน อยู่ในด้านใดด้านหนึ่งของแผนภูมิควบคุม อย่างเช่นในรูปนะคะ จะมีลักษณะจุดเนี่ยที่ติดกันทั้งหมดเจ็ดจุดค่ะ ทำให้กระบวนขบวนการผลิตนะคะ ไม่สามารถที่จะควบคุมได้เช่นกันค่ะ เช่นเดียวกันกับลักษณะที่สี่นะคะ คือมีจุดต่างๆแสดงแนวโน้มนะคะ ก็คือทั้งหมดนี้ก็คือไม่สามารถควบคุมได้เหมือนกันค่ะ
ครับประเภทของแผนภูมิควบคุมนะครับ ก็แบ่งเป็นสองประเภทนะครับ โดยแบ่งตามลักษณะการวัดคุณภาพของผลิตภัณฑ์นะครับหนึ่งนะครับ แผนภูมิควบคุมประเภทตัวแปรนะครับ ก็ใช้สำหรับการวัดคุณภาพผลิตภัณฑ์ โดยการชั่งตวงวัดเป็นค่าที่ต่อเนื่องนะครับ เช่น น้ำหนักขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ โดยนะครับ แผนภูมิประเภทนี้นิยมใช้กันมากที่สุดมีสองชนิดนะครับ แผนภูมิควบคุมค่าเฉลี่ย และแผนควบคุมค่าพิสัยนะครับ ซึ่งแผนภูมิทั้งสองนี้มักใช้ร่วมกันนะครับ เนื่องจากเพื่อควบคุมการกระจายการผลิตและควบคุมค่าเฉลี่ย ถ้าเราพิจารณาแผนภูมิจะทราบว่าค่าการค่าการกระจายของกระบวนการผลิตอยู่ในการควบคุม ก็ต่อเมื่อไม่มีจุดใดของค่าเฉลี่ยและค่าพิสัยอยู่นอกการควบคุม ถ้ากราฟที่ได้จากการลงจุดแล้วมีลักษณะสี่ลักษณะข้างต้น ก็แสดงว่ากระบวนการอยู่นอกเหนือจากการควบคุมนะครับ เอ่อสองนะครับ แผนภูมิควบคุมประเภทลักษณะประจำนะครับ ครับแผนภูมินี้นะครับ ใช้สำหรับ ควบคุมกระบวนการที่มี การตรวจสอบ คุณภาพผลิตภัณฑ์โดยเน้น โดยเน้นการนับนะครับ เช่นการนับของเสียหรือที่ชำรุดนะครับ จำนวนรอยตำหนินะครับ ก็แบ่งเป็นสองชนิดนะครับ ก็คือแผนภูมิควบคุมสัดส่วนของเสียนะครับ เป็นแผนภูมิควบคุมสำหรับการวัดคุณภาพผลิตภัณฑ์โดย วิธีนับจำนวนของเสียนะครับ สองนะครับแผนภูมิควบคุมรอยตำหนินะครับ เป็นแผนคุมเป็นแผนควบคุมสำหรับการวัดคุณภาพผลิตภัณฑ์โดยใช้ในกรณีที่ ควบคุม คุณภาพโดยทำการนับจำนวนรอยตำหนิของผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละชิ้นแต่ละแผ่นนะครับ เช่นนะครับ การนับรอยตำหนิที่เกิดขึ้น ในสังกะสีนะครับ ของแต่ละแผ่นนะครับ นับจำนวนรอยตำหนิที่เกิดขึ้นในแผ่นไม้อัด ยี่สิบ แผ่นนะครับ เป็นต้นนะครับ
การสุ่มตัวอย่างเพื่อการยอมรับนะคะ ก็คือการสุ่มตัวอย่างเพื่อการยอมรับโดยทั่วไปนะคะ จะแบ่งออกเป็นประเภทค่ะ เช่น การสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบเชิงเดี่ยว แล้วก็การสุ่มกลุ่มตัวอย่างแบบเชิงคู่นะคะ แล้วก็มีการสุ่มตัวอย่างแบบเชิงซ้อนเป็นต้นค่ะ กลุ่มตัวอย่างที่ได้รับการยอมรับนะคะ จะประกอบด้วยสองขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งก็คือการควบคุมคุณภาพวัตถุดิบสินค้าเป็นชิ้นส่วนในการผลิตนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สามนะคะ คือการควบคุมการผลิตสินค้าก่อนออกจัดจำหน่ายนะคะ เป็นการสุ่มตัวอย่างนะคะ เพื่อนำมาตรวจสอบให้เป็นที่ยอมรับในด้านวัตวัตถุดิบนะคะ ที่จะนำส่งไปในกระบวนการการผลิตนะคะ เพื่อนำไปส่งออกในการจัดจำหน่ายค่ะ ว่ามีความเหมาะสมหรือไม่นะคะ การทำการตรวจสอบอะค่ะ โดยการสุ่มก็คือจะมีการสุ่มสินค้าทั้งหมดนะคะ โดย โดยจะโดยปกติค่ะ จะมีการจัดซื้อวัตถุดิบเพื่อนำมาผลิต ในการผลิตสินค้าค่ะ ออกไป สู่โรงงานจะมีการแบ่งออกเป็นกลุ่มๆ หรือเราอาจจะเรียกว่าการผลิตออกเป็นล็อตๆนะคะ แล้วก็การตรวจสอบคุณภาพสินค้าค่ะ เพื่อให้ ผู้ซื้อค่ะมีการยอมรับในสินค้านั้นในล็อตนั้นค่ะ ข้อดีข้อเสียนะคะ แผนแผนภูมิควบคุมนะคะ จะช่วยในการประเมินผลค่ะ ในการดำเนินงานนะคะ ในการผลิตสินค้าและการให้บริการค่ะ จะช่วยให้สามารถดักจับปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะคะ สามารถทำให้เข้าไปแก้ปัญหาได้อย่างตรงตรงจุดเลยค่ะ ปัญหาก็จะไม่ลุกลามค่ะ แล้วก็จะไม่ส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อองค์กรค่ะ ขอบคุณค่ะ